สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ขอคุยถึงเรื่องความรู้นะครับ ในทางปรัชญาเนี้ยเรียกความรู้ว่าญาณวิทยานะครับ มีอยู่หลายระดับครับ ระดับแรกเรียกว่าความจำเวลาไปอ่านแล้วก็จำได้ อันนี้เรียกว่า knowledge นะก็คือรู้แบบจำประการที่สองนี้เข้าใจด้วยครับ understand นะครับ รู้แล้วก็เข้าใจด้วยครับ อันที่สามนี้ก็คือเกิดปัญญานะครับ สามารถที่จะคิดพิจารณาวิเคราะห์ได้ อันนี้เรียกว่า wisdom นะครับ มีปัญญา อันที่สี่นะครับ เรียกว่ารู้แล้วสามารถที่จะเห็นแจ้งได้เลยนะครับ อย่างเช่น พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นี่เรียกว่า enlightenment นะครับ รู้แบบรู้แจ้งนะครับ รู้แล้วก็ละได้ สามารถที่จะเข้าถึงได้เลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยรู้แบบพระผู้เป็นเจ้า เผยให้รู้ครับ เผยให้รู้อย่างเช่นอัลลอฮ์หรือว่า God เนี่ยได้เผยความรู้ให้มนุษย์ได้รู้นะครับ ในศาสนาอิสลามนี่ก็จะผ่านท่านศาสดามูฮัมหมัด อันนี้เรียกว่าวิวรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นความรู้เนี้ยการที่เราอ่านแล้วจำได้หมายรู้มันก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ ที่สำคัญก็คือให้เข้าใจด้วยครับ แล้วก็ให้เกิดสติปัญญาในการไตร่ตรองพิจารณา ก็จะเป็นความรู้ที่สุดยอดแล้วนะครับสำหรับมนุษย์ธรรมดาครับ